สืบต่อ ภารกิจมื้อวานนี้เฮ็ดไปบ่แล้วมื้อนี้มาสืบต่อ
ตามทน
ในการบำรุงห้องน้ำ
กับ กับ
ของเก่ามันชำรุดเนาะมาสืบต่อมื้อนี้
กับโครงกระดูก คือตัวกับโครงกระดูก
สิบต่อกับโครงกระดูก ไอ้มีโครงกระดูกเล็กเดียว
โครงกระดูกที่เป็นกันเมื่อย
อ่ะ ตามมาเบิ่งกันเด้อ
ฮัลโหล Let's go พยายามสู้ซื่อๆก็เป็นเกย์ตัว
เอาเอาเสียงหยังเอาเอา เบิดแห้งแล้วบ่
พูดนะเออเล่นบนแขนเนี่ย
โครงกระดูกไงไร
เอาขึ้นน้ำลงน้ำ
เอาเขาลองบีบมือจะเป็นไหม
แห้งก็เริ่มสิเบิดแล้ว
โอ้เป็นลูกแต่เลย ไอ้เรื่องนั้นก็บีบมือก็บีบได้แบบ ไม่บอก ก็บีบมือเลย แต่ตัวนั้นก็บีบหน่อย
ลงไปส่วนเก็บขี่ไป
ขับได้เลย อ่า นี่
โอ้ คาดว่ามื้อนี้น่าสิได้ก่อ
ไปจะต้องไปให้ปิดก่อนเอาอย่าบ่มืดเลย
เป่าเด้งมือบ่มีหม่องถ่าย บ่มีห้องถ่ายเป่าเด้งมือ ก็เดียวสาบเลยมือเดียว มืออื่นใส่งานได้ อ่ะ พาไปตามเบิ่งกันได้
จะเวียงหรอก มันมีแต่มัน
มีแต่มืออาชีพทั้งนั้นเนาะ สำหรับช่วยงานในมื้อนี้
ก็แล้วเราเที่ยง
ยกมือแน่ยกมือแน่ยกโป้แน่ เยอะเยี่ยม แดดกระเดือมแห้งมื้อนี้แดดแห้งขนาดเด้อมื้อนี้ เดือมหูเดือมตาไปเบิดเด้อ มาถึงมาถึงขั้นตอน สิก่อแล้วเนาะบัดนี้หลังจากขุดแล้วความลึกก็สิประมาณ เมตรแปดสิบเนาะประมาณ
ลองหีบเลยลองขึ้นได้ลองขึ้นได้แถบเนี้ย
นี่ไหน
ขึ้นมายังด่ะ
เยี่ยม
สมปูนบ่
ไอ้เสื้อมึงเยี่ยมไหม เอามันขึ้นเลย
ผล
แปดกิน
อันนี้แผนกลำ
เอาเดี๋ยวลงไป
แผนกลำคาญตัวนี้ น้ำก็บ่เสิร์ฟ
แล้วซื้อเหล้าครึ่งหนึงครึ่งหนึงกำนันครึ่งหนึงพยาบาลครึ่งหนึง
อ๋อ
พอ
ผู้ช่วยครึ่งหนึงโอ้ย
Ya pun senin punya kok.
นะแมนแมนกระปุ่นถุงแดง
หอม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 
เอาดัวตักเอาก็ได้ไปหามมา
Dua. Dua mana?
คืบหน้าใกล้สิแล้วแล้วเนาะก็ก็เหลืออยู่อีกชั้นหนึ่งหรือว่าสองชั้น
อีพีที่สอง
ก็ก็สิประมาณนี้
มีซ้ำ
ใส่ดินบล็อกไปอยู่สองสี่หกเจ็ดแปดเก้าเนาะประมาณเก้าก้อน
Dua. ห้ามมันเลยห้ามนะ
มันเสียแล้วงูนะ
หนึ่งสอง
ใส่ไปดาวบ่นานเนาะเมื่อวานนี่ขุดแต่ก็เริ่มเฮ็ดด่วนเลยเพราะว่าบ่มีห้องถ่าย
อืม
หลวงพี่หลวงพี่สิต่อท่อท่อเสียเนาะท่อน้ำเสีย
สไตล์หลวงพี่
หรือว่าท่อ
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งในมือยืมนะเอาดิบอกเขาเบิ่ง บอกว่าไม่สิอยู่บ่ล่ะ
การก่อก็สำเร็จสิสาบสิลงมือสาบปูนสาบสำเร็จมื้ออื่นสิเทผาขอบมันเนาะแต่ว่าบ่ได้อยู่มีครูบาเพิ่นสิเฮ็ดผาขอบมันสิเดินทางลงเมือภาคใต้ก่อนมื้ออื่นสิบ่ได้อยู่เบิ่งบ่ได้อัปเดตเบิ่ง